นี่คือชั้น 4ครับ
ที่สี่ครับ ว้าว สงบเสงี่ยม โอ้โห
ชั้น 4นี่ก็เป็น outdoor ครับสวยงามครับเนี่ย
ชั้นสี่ไม่เข้าไม่ได้เหรอเข้าได้เหมือนกันมั้ง
ดูเป็น เหมือนเขาจะ ปิดแล้วก็ดี
เสด็จมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณพระธุตังคเจดีย์
สารีริกธาตุ 27 เมษายน 2551 ครับ นี่ครับ อลังการครับ
โอ้แสดงว่าในหลวงร.9ครับ พระราชินีอ่ะเคยมานะ
นี่ไง ภปรครับ2509ครับ
อืม คือ
นี่นะครับ
เจ้าก็เสด็จมาถึงที่ก็แทบครบแสดงว่าอันนั้นอีกองค์หนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นโลโก้แต่ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นท่านใดนะครับ
อืม แสดงว่าวัดนี้ไม่ใช่ขี้คลี่นะครับ
อย่างนี้แสดงว่าเขาเรียกว่าเป็นวัดหลวงป่ะพระอารามหลวงป่ะ
เข้าไม่ได้แล้วก็ขึ้นเลย
ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ครับ ตังนะสิครับ
ใช่ครับ
มิน่าถึงดูมีสิ่งก่อสร้างที่ดูแบบว่าอลังการใหญ่โตแถมยังดูมีการ
แล้วก็ดูอลังการใช่
บำรุงรักษาที่ดีด้วยนะพี่โป้
ใช่ครับ นี่ครับนี่คือน่าจะเป็นชั้นที่
เจ เจดีย์ละ
สูงที่สุดที่เราจะขึ้นมาได้แล้วมั้ง
ใช่ครับ
สวยงามครับเป็นเจดีย์
โอ้โห
สีขาวอ่ะแล้วก็มีหลายยอดเจดีย์อ่ะ
วัดนี้ วัดนี้ถือว่าติดทะเลนะพี่โป้ง คือออกด้านหลังวัดก็ติดทะเลเลย
แต่ว่าเราก็มองไม่เห็นนะครับ
ก็ถ้าดูบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นป่าโกงกางนั้นนะฮะ
ใช่ครับก็ลมเย็นเลย
ว้าว อากาศดีมิน่าคนถึงมาเยอะ
ใช่ครับ
คนที่แบบว่าต้องการจะมาแบบ
แต่เนื่องจากเจดีย์ไม่ได้สูงมากนะมันก็เลยแบบไม่เห็นวิว
สงบจิตสงบใจ อืม ใช่
ไกล
วิวบนก็ได้ประมาณนี้แหละครับ
ออกไปเท่าไหร่ อยู่ในระดับเดียวกันกับตึกละแวกนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่ลมเย็นชื่นใจครับ
ใช่
แล้วก็พระเจดีย์มีหลายยอดมาก สวยงามครับ ผมคิดว่าถ้าตอนโพล้เพล้หรือมืดแล้วเขาเปิดไฟต้องสวยแน่นอน
ใช่ ใช่ ก็มีไฟด้วยนะ